ครับ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อต้มปลานำกันจ้าแซ่บๆโอ้พ่อใหญ่ปอมจ้า ไม่สิพ่อใหญ่
อยากให้ ถิ่มไว้นำหน้า
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า เฮ็ดแนวกินเช้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง
ปลา
พ่อปองกับแม่ท่องไปใส่เบ็ดมา
ไปใส่เบ็ดได้จ้า
ปลาค่อมีแต่รุ่นมินิรุ่นกำลังน่าฮักพี่น้องรุ่น
ปลาขอใหม่เด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ต้มโตต้มเป็ดพี่น้องแต่ว่าอันนี้ใส่เหยื่อปลาไหลไอ้ใส่เหยื่อขี้กระเดียนเฮาก็ต้องคั่วมัน
พ่อปอมนั่งทางพุ่นจ้ะ
นี่ตัวซื้อตัวน้อย
เลยพี่น้อง
เทิงขี้ไก่เดือนเทิงอั่น
ถ้าเป็นใส่เหยื่อจิหรีดนี่พอดีเลยพี่น้องรุ่นนี้ อันนี้ปลาเข็ง2ตัวแล้วปลาค่อ 4-5 ตัวพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิ
ข่ามีตะไคร้จ้ะ
ต้มส้ม มันสิมีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วรากผักชีแต่ส้มนี่สิเป็นเอามดแดงพี่น้อง
มดแดงอยู่เทิงต้นม่วงว่าซั่นเพิ่นว่า
ซึ่งเป็นม่วงงามใหญ่
รังใหญ่อยู่
เอามาปล่อยไว้หลายๆก็โอ้แต่ว่ามันเริ่มกระจายกันอยู่
จักหน่อยมันก็อันนั้นเพราะว่ามันฮอดหน้าแหย่ไข่มัน เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งหม้อเราจ้ะ
เดี๋ยวเราสิเอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไว้ก่อนพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นสมุนไพรดับกลิ่นคาวดับหยัง นี่เดี๋ยวเราสิเอา มดแดงมาใส่ก่อนก็ได้พี่น้อง
จ้ะ มาใส่มันออกส้มๆนั่นแหละ เอาถึงบ่ หนักบ่
ได้อยู่ไหม
จุ่มลงเลย
เอาลงเลยเอาลงเลย โอ้ แต่เก่าอยู่ต้นอันนั้นก็มีเดะแต่ยามเราสิเอาบ่เห็น
เดี๋ยวบ่พอจั่งเอามาใหม่มันมีหลายห้าง
จ้ะโอ้หลายอยู่ จ้ะหลายห้างอยู่ หม้อเราเดือดแล้วเดะ โอ้เดือดคักแล้ว
อ๋อไฟลงเสา
ไฟสว่าง
น้ำ
พวกหมาน้อยกดปุ่นๆอยู่
สุกได้ที่แล้วพี่น้อง
กดคือหมาน้อยเป็นหยัง สัน กด <laughs> มันโดดกดเลยเห็นบ่คนน่ะ
ปลาเข็งไข่เด้อปลาเข็ง
มันกดสองขาพร้อมกันเลย <laughs> คักบ่มันบาด
พี่น้อง
กวดมันกวดหยังถาม มันบอกว่ากวดหยัง
กดหยังมันว่าพวกเรา
ครับ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ ใส่หมดแดงเด้อพี่น้อง
จากไรมูหรือในโลแล้วมันสินอนได้จังไงเนาะ แต่นอนเป็นเกียบแน่คนนั้นแล้ว
มดแดง
แจกมาซะ
ยายเฮ็ดน้าปังบ่ยาย
เฮ็ดอยู่
วันให้พื้นเฮ็ดกันเนาะ
เฮ็ดอยู่
เกลือครับพี่น้อง
เอาติดเทียมเราเถอะบัดนะแล้วถ้ามันทันห่อน ถ้ามัน เจ้าหญ้าก็เราถึงกับนอน
ให้กินแล้วนะจ้าพี่น้องบัดนี้ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน
โอ้โหสุดหลาย
โอ้มดแดง มาเด้อต้มปลานำกันจ้าแซ่บๆอันนั้นแจ่วปลาแดกโตพ่อใหญ่ปอมจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจ้า พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันจ้า
มากับมาบัดนี้กินข้าวกินน้ำกันเด้อครับบัดนี้พี่น้อง โอ้ยเปียก
โอ้มดแดง เอามดแดงอันนี้คือว่าท่านบ่เป็นไข่ผากเนาะสุดใจเนาะ
แม่น หม้องอื่นเขาเป็นจนลอยล่ะ
หมู่บ้านเอามาแต่นาก็เป็นอยู่เด้
ปลาแดกเนี่ย
เบิกไม่ตัวหน่อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปลาใหม่ติพ่อใหญ่
ปลาแดกนี่เป็นปลาแดก
จักไม่เก่าหรอก
ที่เขาเฮ็ดนำนาเดะนี่ แบบเฮ็ดถิ้มไว้ข้ามปีแหม หน้านาจั่งกินจั่งซี้นะ
เพิ่นว่าอิหยังก็6 เดือนติพ่อใหญ่เป็น
แปดพุ่น
ฮะ เอา
ปลาแดกบ่ที่ละแปดมันนี่
ติ
เพราะว่า
โอ้เกือบปีมตะคันสิว่าสิได้กิน
ก็พูดแล้วเนาะ
ถิ้มไว้นำนา
แต่กี้เพิ่นก็
ฮอดหน้าลงนาจั่งได้กิน
เฮ็ดใส่ไหเสี่ยงไว้นำนาหมดล่ะเนาะพ่อใหญ่ จั่งบ่ได้เอาไปเอามาพู้นนาไกล นาฝากห้วยเราจั่งซี้แหม
เปิดออกมาดำดำเมี่ยมแหล้ว
ปลาแดกโหน่งกินกับปลาแดกโอ๊ยกินกับบักขามบัดนี้กับบักส้ม มันนั่น มันน้ำมันบกเนาะพ่อใหญ่น้ำมันบ่นิ่งเนาะปลามันก็เลยเป่งได้ล่ะ
มันก็แล่นหาหม้องใดน้ำลึกนั่นละ
มันสิลงบวกลงสร้างเพิ่น
น้ำ บ่แน่นอนดอกน้ำ เปงก็เบิด ตัวเปงก็ขึ้น
แม่นเขาเจ้าเป่ง
บางอย่างหนึ่งคือขึ้นบางอย่างหนึ่งคือบกแหมมื้อเช้านะไปทีแรกคือเป็นตึงๆปลาเนาะพ่อใหญ่
บกหลายเลยแหม
บ่ขึ้นดอก
เพิ่นเป่งให้คนเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดนาปัง
เราไปเบิ่งเบ็ดปลาไหล หม้องใดที่ผมเหยียบน้ำผมบ่ได้เหยียบแล้ว
อืม
โอ้ย ไก่ก็ได้เด้อ
อืม
โอ้ เขาคักหลาย
แซ่บ ยำถึกมดแดงหอมๆ
เขาแพงแพงหวังเลยมีเงินซื้อบ่มัน
บ่ได้บ่ไง
580บ่
ป๊าดขึ้นอีกแล้ว มื้อนั้นถามว่า550
พันธุ์ข้าวอะ
แม่น
มันสิบ่เฮ็ดหัวมันบ่
ก็คือเก่าล่ะพ่อใหญ่
ตามหาหมามาเลยมื้อเช้านี่
<chuckles> บ่คันมันหลายมื้อปานนี้มันก็เป็นตาสงสัยอยู่
หมาเพิ่นบ่เคยให้ออกจากบ้านนี่
อืม 4 มื้อ 5 มื้อแล้วบ่เข้าบ้านแหม มันตายแล้วบ่น้อพ่อใหญ่ปาน
จักมันเหลว
แต่บักหรั่งเรามันไปยามคืนยามมื้อเช้ามันก็มาเดะล่ะ มาหม้มคืนจักเที่ยเดะล่ะ
มื้อวานผมว่าแม่นผมเห็นกูบักหลังแหม อยู่กูแหม
อืม
มันแม่นบ่วะ มันแล่นมายืนเบิ่งหน้าผมโดนเติบ
เอาเราไปมื้อเช้าก็บ่เห็นอยู่บ่ไปเห็นแต่หลังไวๆ
โอ้ หมาหนานี่จักมันหมาที่ไสแน่ดอก
มันเป็นหมามาติดพัน เพราะว่ากูหลังมันบ่เห็นโดนแล้วเนาะ
อ้าว บ่แม่นช่วงที่เราเห็นเขาเจ้า
มื้อนี้พ่อใหญ่สุขสิออกมา ขอออกมาก่อนเวลา
อ้าว เพราะว่าวันอาทิตย์มันได้บ่ได้หยุดอะ
ครับ ไปเอาหนูมาตุนไว้ให้ FC ว่าซั้น <laughs>
เลาอะได้ไปหาหนูแต่ละมื้อเลาใจสิขาด <chuckles>
แม่น มันก็สิ
เลามันเลาคิดฮอดแหม
มื้อนั้นไปคนเดียวได้สามตัวว่าติ
อืม
คราวเดียว
มาเด้อมาเลยเอ้ย
ต้มปลาต้มปลามาเด้อมาเด้อ
FC ลงรออยากกินปลา อยากกินหนูบ่
อืม โอ้สิไปเนี่ยสิไปหามาให้ FC ลงรัว
ทรงนั้นล่ะ เพิ่นอยากกินหนู เพิ่นหาบ่เป็นว่าซั้น
หาว่าเป็นไปนำเลาก็ได้เดะล่ะ แม่นบ่ล่ะ
บ่มีเวลา
ออกมานำกันก็ไปติล่ะ
บ่ต้องไปแล้วดีแล้วถ้าไปแล้วรู้รักบัดนี้ <laughs> เออ
สิลอยไปเอาว่าติ โอ้พ่อใหญ่สุขนี่เบิดอาชีพเลย
เป็นอาชีพสงวนของพ่อใหญ่สุขเด้อพี่น้องหาหนู
ไปพอเพิ่นรู้จักอันนั้นแล้วบัดนี้
เรียบร้อยแล้ว
เออ เพิ่นรู้จักหม้องรู้จักวิธีเอาบัดนี้ก็เว้ย
แต่คนมาตกปลามื้อนั้นยังยืนงงเนาะป๊าดเจ้าไปเอามาได้จั่งใดนี่ว่าซั่น
ไป สอนวิชาให้เขาแล้วตั้งแต่เราเฮ็ดงานเพิ่นก็บ่สอนวิชาเบิดเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย
ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
อย่าเว้าเถาะเรื่องนี้
ไปปลอมเจ็บใจ <laughs>
เฮาบ่เป็นเฮา
อำ
เราบ่เป็นบ่บอกเรา
เฮ็ดบ่เป็นก็บ่บอก
บ่บอกแล้วท่ารอเราบ่บัดนี้
อืม
ถ้าเว้าให้
เขาว่าคนบ่ดี
บัด
จะสะเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าของมีเท่าใดบอกเขาเบิดบัดนี้
ย้านแต่เขาบ่รู้ว่าติ
ย้านแต่บ่เป็นหยังเดะ ย้านบ่มีหมู่เฮ็ดงาน <laughs>
ย้านตะเกียด่าเพิ่นมันหยังดอก มาก็สิว่า เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นคือบ่บอกเพิ่นแหน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาก็สิอยากอาย เฮาบ่เป็นคนสิหวงวิชาคักปานนั้น เฮาก็สำบายดีล่ะ
ค่ะพ่อใหญ่ไป แม่น ไปเพิ่นก็บ่เคยบอกแม่คือกันยามหักเหล็กหักหยัง หัวหน้าเขียนให้แล้ว เพิ่นสิเขียนใส่กระดาษให้เรา ลองผิดลองถูกอยู่2-3ตัวก็เป็น
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เขากินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไปไสมาไสก็จังว่ากันเด้อครับ ปลากับปลาที่ไปใส่เบ็ดล่ะครับมันบ่มีตัวใหญ่ดอกได้แต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่มันบ่กิน เนี่ยเขาว่าเฮาบ่ได้เอาเปรียบเอารัดกันเด้อ ปืนไฟหยังเฮาบ่ได้ไปช็อตบ่ได้ไปทำลาย สมอกเสมอกันหยังก็บ่ได้ไปซักไปแทง คันกินก็คือได้บ่กินก็คือบ่ได้คันกินอยู่จังได้ลางตัวก็ขาดไป
รู้จักตัวไหมเขา
ชุดสอง
เบ็ดขาดบ่
แม่นขาดไป
บ่มัน อันหนึ่งขาดอันหนึ่งลา
อ๋อ
ก็แล้วแต่ นี่เฮาได้ส่วนที่ เฮาหาได้
เบ็ดตัวนี้ล่าเนี่ยแสดงว่าคักอยู่เดะ
ก็สิลาพี่ลาน้องสวัสดีเด้อครับมื้อแลงเฮาสิไปหาจังใดจังใดหรือว่า ช่วงนี้ก็กำลังสิเฮ็ดไร่นาอยู่ ก็ไปเบิ่งไร่เบิ่งนานำจักหน่อยล่ะครับตาม เขาเจ้าเอาเชียงมาหยังนะก็ข่าวว่าเพิ่นสิเอาเชียงมา3เชียงอยู่หมดบัดนี้ล่ะผมสิประกาศให้พี่น้องมาเอาปลาขอนอยู่หนองถมให้หมดอยู่ <laughs> เอาครับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ